ดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา FC มารับชมแนวทางขนมไทยนะคะ วันที่ 1 กันยายนค่ะทุกคน 2568 นะคะทุกท่านค่ะวันจันทร์ นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ FC ค่ะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้นะคะก็คือ เป็นการ เจาะเด่นนะคะทุกท่าน วิ่งรูดนะคะถ้าสมมุติว่า FC ไม่ชอบนะคะ ตัวเด่นที่เจวางไว้ให้เนาะค่ะ ให้ FC พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน นะคะแต่ว่า FC จะสามารถ นำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นนะคะทุกคน เรามาดูวันที่ 16 ก่อนนะคะทุกคนว่าเข้าหรือหลุดนะคะแนวทางรัฐบาลไทยหลุดมา2วันแล้วทุกคนเข้าแต่ตัวเด่น นะคะ สักครู่นะทุกคน เด่น8510นะคะ ทุกคนดูเลขมา8 6 5 6 3เด่นมา5นะคะทุกคน8กับ5มาทุกคนค่ะคู่ตัวเด่นของใจ85เนาะ6มากั้นกลางนะคะเจไม่ได้จับ5665ให้เนาะพี่น้องจับแต่5775นะคะทุกคน หลุดไปเลยนะคะทุกคนค่ะก็ มีเข้ามีหลุดนะทุกคนใครชอบก็ค่อยตามนะคะใครไม่ชอบทุกคนสามารถเลื่อนผ่านได้สถิติมีเข้ามีหลุดใจไม่ใช่คนเก่งอะไรนะคะใจก็ บางวันก็จับเข้าบางวันก็จับหลุดนะคะทุกท่านขาก็ ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของ FC นะคะว่า FC จะชอบไหมจะตามต่อไหมนะคะ เรามาดูกันค่ะทุกคนค่ะคู่ตัวเด่นวันนี้นะคะ เจได้นะทุกคน 9 6 3 4 นะคะ ตัวเลขก็ แอดมินก็จะศึกษาไปเรื่อยๆนะคะทุกคนคะ FC ก็ศึกษาตามแอดมินไปนะคะเจก็ไม่ใช่คนเก่งเนาะทุกคนก็ศึกษาไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะทุกคนคะสำหรับการทำแนวทางนะคะ เลือกสิ่งที่ดีคิดว่าเลือกสิ่งที่ดีที่สุดมาให้ FC นะคะ แต่ว่าก็มีเข้ามีหลุดใครรับได้ก็ตามต่อนะคะ ใครรับไม่ได้ก็ เลื่อนผ่านนะคะทุกท่านค่ะ มาดูกันค่ะทุกคน 9 นะคะ คู่นะคะจะจับ ให้ดูถ้าท่านไม่ชอบท่านจับคู่ใหม่นะคะ 9 3 3 9 9 4 4 9 9 6 6 9 9 8 8 9 6 นะคะ 6 4 4 6 ทุกคน 6336 มาแล้วนะคะใจไม่ได้จับให้นะทุกคนถ้า FC ชอบ FC ก็ตามได้นะคะ 6446 6886 6 6996 จับแล้วนะคะทุกคน 6776 นะคะ อีกหนึ่งคู่กันบอร์ด 4334 คู่สุดท้ายนะคะทุกคน คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะอยู่ที่ 9 6 3 4 9 กับ 6 9 6 กับ 4 3 3 4 นะคะทุกคนคู่ตัวเด่น ก็ แล้วแต่ความมักความชอบพี่น้องคนเฮากะมักบ่คือกันเนาะค่ะทุกคนค่ะ เลขเด่นประจำวันทุกคนถ้าทุกคนชอบทุกคนก็ เลขเด่นประจำวันของรัฐบาลไทยไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะคะทุกคนนอกจากว่ามันจะมี เลขเด่นอีกอันนึงที่ใจเอามานะคะทุกคนเข้าดีวันเสาร์มาทั้ง6ทั้ง6 5 6 3เลยนะคะทุกคนมาทั้งบนทั้งล่างเลย นะคะทุกคนค่ะสำหรับ เลขเด่นประจำวันอีกอันนึงเนาะค่ะทุกคนค่ะที่สามารถใช้กับรัฐบาลไทยได้ก็ แล้วแต่ความมักความชอบพี่น้องคนเฮามักบ่คือกันดวงคนเฮาก็บ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับวันนี้นะคะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะใจก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะคะโชคโชคมันๆกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อถ้ามักก็ค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบให้พี่น้องเลื่อนผ่านเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ